ครับจากที่พ่อครูได้ ให้โอวาทให้คำสอนนะครับ ทำให้ ผมได้ เปลี่ยนแปลงตัวเอง มีความคิดความเห็นที่คิดยังไงที่จะไม่ทำให้เราทุกข์ครับ ได้มาปฏิบัติธรรมแล้วก็รู้วิธีคิดมีสัมมาทิฏฐิ แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมาเป็นคนมีศีลลดละ เลิกสิ่งที่ฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็นนะครับ ได้มาปฏิบัติตามแนวทางที่พ่อครูพาทำ ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับเป็นจาก จากโลกีโลกียะนะครับสู่โลกุตระ เกิดมาอยู่ในหมู่กลุ่มชาวอโศกในสังคมที่เป็นบวรนะครับ สาธารณโภคี จากความรักของพ่อครู ทำให้คนคนหนึ่งนะครับเปลี่ยนแปลงจาก คนที่ ไม่รู้ทุกๆสุขๆครับ อยู่กับโลกอยู่กับ สังคม สิ่งที่พ่อครูให้ทำให้เรา ทำให้ผมเนี่ยครับ เปลี่ยนแปลง มาอยู่ในกรอบของโลกุตระครับ แล้วก็ไปสู่โลกุตระทุกน้อยลง ไปตามลำดับครับ ขอบคุณครับ